ชาวราศีสิงห์ ยิ่งทำ ยิ่งได้ การงานดีมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน คลิปนี้ใบบุญชาแนล ขอนำเสนอส่งต่อเรื่องราวความเชื่อ เกี่ยวกับคำทำนายชาวราศีสิงห์ มาฝากทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คิดใคร่ครวญไตร่ตรองให้ดี คำทำนายเป็นประดุจเรามีแผนที่นำทาง เป็นการสร้างเสริมเติมพลัง ให้เราไปถึงจุดหมาย ได้อย่างง่ายดายขึ้น รวมถึงเป็นการเตือนภัย ให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องใส ความเชื่อเรื่องโหราศาสตร์ เป็นสิ่งที่อยู่คู่สังคมไทยมายาวนาน โหราศาสตร์อยู่ในพิธีกรรมสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูฤกษ์งามยามดี หรือเสริมความเป็นสิริมงคล ตามความเชื่อและศรัทธา เปิดคำทำนายชาวราศีสิงห์ ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบสอง กันยายน ด้านการเงิน อาจจะไม่ได้พีคมาก แต่ถ้าโฟกัสงาน จะมีเงินเยอะมาก มากพอที่จะทำให้คุณพอใจเลย อีกทั้งเงินจะมาแบบไม่ขาดมือ ตามแรงที่ลงไปอีกด้วย ยิ่งทำ ยิ่งได้ ยังมีโอกาสที่จะได้ลงทุน ซื้อทรัพย์สินที่ดิน ซึ่งจะสามารถซื้อได้ในปีนี้ แต่ต้องระวังเรื่องการเสียเงินไปกับการทุ่มเทในโอกาสต่างๆ ขอให้ใจเย็น มีสติและศึกษา ไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน จะทำให้โอกาสพลาดน้อยลง ด้านการงาน การงานปีนี้ดี เป็นปีแห่งความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ยิ่งทำ ยิ่งรวย ยิ่งเหนื่อย ยิ่งได้มาก คุ้มในทุกๆการลงแรงเลยทีเดียว แต่ก็อาจจะมีเรื่องให้เครียดเสียหน่อยในปีนี้ ทว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ เล็งเห็นถึงความทุ่มเท ความขยันในการทำงาน พร้อมที่จะมาอุปถัมภ์ ซัพพอร์ตคุณเป็นอย่างดี ในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่โปรเจกต์เยอะ แต่ก็ทำออกมาได้ดีมาก ด้านความรัก คนโสดอาจจะไม่โดดเด่น เป็นปีที่เรียบง่าย ถ้ามีคนคุยก็อาจจะไม่หวือหวา เป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องอาศัยเวลาศึกษากันยาวๆหน่อย เพราะเวลาส่วนมากคุณจะโฟกัสไปกับงาน คนมีคู่อาจจะไม่หวานมาก เพราะต่างคนต่างทุ่มเทในการทำงาน ทำให้ไม่ค่อยได้มีเวลาสนใจกัน ทำให้ความสัมพันธ์คงที่ ต้องหมั่นเติมความหวาน หาเวลาให้กันและกันให้มากขึ้น ดวงปีนี้สำหรับคนที่อยากจะมีลูก ท่านจะมีโอกาสมีลูกแน่นอน ชาวราศีสิงห์ เป็นราศีที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่เสมอ รวมถึงเป็นราศีที่จะได้รับโอกาสในการทำงานใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ ขอให้มีทัศนคติที่ดีในการมองโลกในแง่บวก มองเห็นโอกาสที่ได้ทำงานใหม่ๆ ถือว่าเป็นโชคดีที่เราจะได้พัฒนาตนเอง รวมถึงได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งนี่คือจิ๊กซอว์แห่งความสำเร็จในชีวิตของเรา ด้านสุขภาพ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อาการป่วยหายคลายทุกข์ อาจจะมีบ้างที่มีการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ แต่ก็สามารถรักษาได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรดไหลย้อน อาการปวดท้อง ให้มันออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ เสริมสุขภาพของเราให้แข็งแรง ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ ของที่ใช้เสริมดวงให้ปัง กระเป๋าตังสีขาว หรือสีชมพู พร้อมพกธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาท ที่มีเลข แปด เลขเจ็ด หรือเลขศูนย์ ท่านผู้ฟังคะ คำทำนายเป็นเพียงการคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้า ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราในอนาคต ท้ายที่สุดแล้ว เราคือผู้กำหนดชะตาชีวิต นำพาความสุขความสำเร็จมาสู่ชีวิตครอบครัว หากจะอาศัยเพียงคำทำนายเพียงอย่างเดียว อาจจะยังไม่พอที่จะทำให้เราสมหวังดังความปรารถนา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงมือปฏิบัติ การบริหารจัดการชีวิตของเราให้ดี มีความขยันอดทน ประกอบสัมมาอาชีพ เพิ่มช่องทางสร้างรายได้ แบ่งใช้ แบ่งเก็บ ใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง อีกทั้งต้องรู้จักการลงทุน และการแบ่งปันให้กับคนอื่น แบ่งปันให้กับผู้ยากไร้ เพียงเท่านี้ คำทำนายจะยิ่งหนุนเสริมเพิ่มพลังอำนาจ ดลบันดาลให้ชาวราศีสิงห์อย่างเรา มีโชคลาภ ร่ำรวย และมีความสุขอย่างแน่นอน ขอขอบคุณเนื้อหา แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ใบบุญแชนแนล ขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ส่งต่อเป็นธรรมทาน ให้กับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณโอกาสนี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้